สวัสดีค่ะ ภัคจิราการ์เด้นนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมายกยอด นะคะ อิพิด่างเหลืองค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นแม่ของน้อยหน่านะคะ เดี๋ยวน้อยหน่าจะทำการ ยกยอดนะคะ แล้วก็ชำเขาด้วยวิธีง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ ไปค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปตัดเขาก่อนค่ะ นี่ค่ะน้อยหน่าก็จะทำการตัดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะ รื้อรากเขายากสักนิดหนึ่งนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราทำการนะคะ ลงกระถางเขากันค่ะ ตัดเป็นท่อนๆกันค่ะ น้อยหน่าก็จะตัดเป็นข้อๆ
น้อยหน่าก็จะตัดเขาเป็นข้อๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดแบบในรูปได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเอากิ่งอันนี้ค่ะ ไปลงกระถางกันนะคะ
อันนี้ก็คือยอดของเขานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้อยหน่าก็จะแช่เขาไว้สัก10นาทีนะคะ เพื่อนๆ จะแช่น้ำนะคะ น้ำที่น้อยหน่าใช้นี้ก็จะเป็นน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาเร่งราก มีน้ำยาเร่งรากแบบน้อยหน่าก็ใช้วิธีบานๆก็ได้ ด้วยการใช้กะปิ1ช้อนชานะคะ แล้วก็นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น้อยหน่าก็จะแช่ไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แช่แบบนี้ไปเลยค่ะ 10 นาที
เราก็มาเริ่มปลูกกันเลยนะคะเพื่อนๆ น้อยหน่าก็จะใช้ cable tie นะคะ มัดนะคะ ข้อตา ข้อกิ่งของเขาเนี่ยแหละค่ะที่ตัดเป็นท่อนๆนะคะ ท่อนพันธุ์ที่ตัดเป็นท่อนๆนะคะ ก็มัดนะคะ ใช้ cable tie มัดนะคะ เมื่อใช้ cable tie มัดแล้วเราก็ใช้หลักเนี่ยแหละค่ะ วางลงไปในกระถางแบบในรูปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ดินกบนะคะ แล้วก็กดตรงช่วงไม้นะคะ ที่ใช้เป็นหลักนะคะ ให้แน่นนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีหลักไม้เลื้อยแบบของน้อยหนาก็สามารถหาไม้ค้ำนะคะ อื่นๆมาใช้แกะแทนก่อนก็ได้นะคะ ไม่เป็นปัญหาค่ะ และอันนี้ก็เป็นข้อเล็กนะคะ ที่น้อยหนามาชำไว้นะคะ อิพิจูเนียนี้นะคะ ต้นแม่เขาก็อยู่ในรูปเลยค่ะนะคะ น้อยหนา นำมาจากต้นเดียวกันนะคะนำมาขยายพันธุ์นะคะ ใช้ข้อตาจากต้นนี้เลยล่ะค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละค่ะ สวยๆแบบนี้เลยเมื่อเขาโตแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ 150 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการขยายพันธุ์อิพิด่างค่ะนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็หวังว่านะคะ คลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังภัคจิราการ์เด้นค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ